สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งช่อบักม่วงของ พันธุ์เขียวใหญ่นะครับพี่น้อง ช่อมะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ปีนี้มันสิออกช้านิดนึงครับพี่น้องเพราะว่าบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอิหยัง แล้วต้นนี้เขาก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเพราะดินถมเบิ่งพี่น้องดิน ถมดินเขาประมาณ เกือบเมตรนะครับพี่น้องสูงนะครับหมายถึงว่าเอาดินก้นบ่อขึ้นมานะครับพี่น้องนี่เอาดินอยู่สานะครับ พี่น้องเห็นสาบ่ นะครับแล้วไปที่เห็นสาเนาะเอาดินขึ้นมาถม ก็คือดินมันบ่มีหม่องไปนะครับพี่น้องก็เลยเอาขึ้นมาตอนแรกปีก่อนน่ะคิดว่ามันเขาสิตายครับพี่น้องปีกายนี่ก็เป็นดอกอยู่เราคิดว่าเขาสิตายนะครับเพราะ หน่วยเขาก็ บ่ค่อยสมบูรณ์นำนะครับพี่น้องปีที่แล้วเนาะพอมาปีนี้พัน เดี๋ยวสิเบิ่งภาพรวม เนี่ยครับพี่น้อง พอมาปีนี้เขาพันบ่ตายนะครับพี่น้องเขายังติดดอกอยู่ เนี่ยปีนี้ติดดอกเต็มเลยครับพี่น้องเนี่ย ติดดอกเต็มเลยอันนี้เป็นพันธุ์เขียวใหญ่นะครับปีที่แล้ว ก็ได้ห่อ ออกที่ไปพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับพี่น้อง กะหน่วยเขาก็สิประมาณ โลนะครับพี่น้องโลกว่า เนี่ยครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นช่อแล้วครับพี่น้องเนี่ย เป็นช่อ กะ คือสิรอดตายนะครับพี่น้องคือสิบ่ตายแล้วล่ะ เนี่ยครับ เป็นช่อหลายครับพี่น้องนี่ แต่ว่าเขา กิ่งสิบ่งามปานใดพี่น้องมึงดู อันนี้เขาก็แตกยอดออก นะถ้าเขาสมบูรณ์อีกต้นนึงเขาสมบูรณ์ครับพี่น้องใบนี่โอ้ยยาว ใบนี้ยาวใหญ่ครับพี่น้องต้นที่เขาสมบูรณ์เนาะ อันนี้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับก็เลยเอามา ถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่ว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ตกนะครับปีนี้คือสิดกครับพี่น้องเพราะว่า มันก็ยัง บ่แน่นอนคือกันนะครับพี่น้องคิดว่ามันสิดกก็อาจสิบ่ดกก็ได้ แต่ว่าปีที่แล้วนี่ช่อหนึ่งประมาณ5-6หน่วยได้บิดทิ่มครับพี่น้องได้บิดทิ่มปีที่แล้วเนาะ ขนาดว่าต้นเขาบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ ได้บิดทิ่มครับพี่น้อง กะถ้าเบิ่งปีนี้เนาะครับพี่น้องว่า เนี่ยครับจังช่อนี้เขาก็งามๆพี่น้องช่อใหญ่ๆ ช่อสวยช่อใหญ่ เนี่ยครับ ช่อสวยช่อใหญ่มาก เนาะอันนี้ก็ เนี่ยครับ ปีที่แล้วเป็นพวงเป็นพวงอยู่พี่น้อง อีกต้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าต้นนี้เขาก็โอเคอยู่ ปีที่แล้วก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือบักม่วงเขียวใหญ่นะครับพี่น้อง มะม่วงเขียวใหญ่ กินสุกอะ ผมว่าบ่แซ่บปานใดนะครับ แต่ว่าถ้ากินห่ามๆ เนี่ยครับ กินห่ามๆ นี่แซ่บ กินดิบก็สิออกเปรี้ยวๆ แน่เนาะครับ ต้องกินสุก เอ้ย ต้องกินห่ามๆ นะครับ เนี่ย ปีที่แล้วกิ่งช่อนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เป็นประมาณหกเจ็ดหน่วยครับ สำหรับช่อนี่เด้ เห็นฮอยบ่ครับนี่ บ่ทันได้เอาถิ่มอยู่ ปีนี้ก็กำลังสิแตกอีกครับนี่ เฉพาะช่อนี่ปีที่แล้วห่อประมาณ 10 กว่าลูกครับพี่น้อง แต่ก็คือว่าล่ะ ลูกเขาบ่สมบูรณ์เนาะ แต่ก็ได้อยู่ครับ ก็ได้อยู่ ห่อมาก็ได้อยู่ครับนี่ เนี่ยครับ ปีนี้ก็ โอ้ ออกช่อเต็มเลยครับพี่น้อง ก็เลยฉีดยากันมดให้เขาแน่นะครับ หมู่บ้านนี้ มื้อนี้ก็เลยว่า มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่า ปีนี้ก็สิห่อครับพี่น้อง สิบ่ปล่อยแล้ว เพราะปีที่แล้วแมงวันเขียวลงหลายครับพี่น้องเนี่ย ปีที่แล้วแมงวันเขียวลงหลาย บ่ได้กินเลยครับพี่น้อง ปีนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบใหม่ก่อน ถ้าเป็นหน่วยแล้วสิฟ้าวห่อเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ก็เป็นช่อกำลังสิออกเนาะครับ แต่ว่าบักม่วงพันธุ์อื่น บักม่วงฟ้าลั่น บักม่วงอิหยังอะ อกล่องอิหยังพวกนี้มันออกหมดแล้วเด้พี่น้อง หน่วยส่ำโปรตีนโปรมือแล้วล่ะ แต่ว่าของบักม่วงเขียวใหญ่นี่ ของก็สิออกช่อ หรือว่าสวนใดมีออกลูกล่ะครับ คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้อง หรือถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งของบ่าวนนท์เนี่ยยังบ่ทันได้เป็นนะครับ เป็นต้นนี้ต้นแรก ต้นนี้สิออกก่อน เพราะมีอยู่สองต้นนะครับ ต้นนี้สิออกก่อนอีกต้นหนึ่งตลอดเลยครับ ทุกปี ออกก่อนตลอด เราอีกต้นนั้นมันสูงโพดครับพี่น้อง สูงมันห่อบ่ได้ครับพี่น้อง ก็จำเป็นต้องปล่อยถิ่ม ปีที่แล้ว โอ้ย เป็น 40-50 ลูกครับพี่น้อง ได้ปล่อยถิ่มซื่อๆ ยาก็ฉีดบ่ได้ เพราะมันอยู่สูง แต่ว่าต้นนี้เนี่ย ต้นนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาถมดินขึ้นมาเนาะ มันก็เลยสูง ดินก็เลยสูง มันก็เลย พอมันเป็นแล้วมันก็หย่อนลงขี้ดินนะครับพี่น้อง หย่อนลงขี้ดินเนาะ ก็ได้กินย้อนต้นนี้แหละครับ อีกต้นหนึ่งบ่ค่อยได้กินดอกเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปบักม่วงนะครับ คลิปบักม่วง บักม่วงเขียวใหญ่ กะฝากพี่ฝากน้องไว้แน่นะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อมาเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันก็ตอนบ่ทันได้ดอกครับพี่น้อง ช่วงนี้ตอนบ่ทันได้ พู้นหลังจากที่ หมดผลผลิตพู้นนะครับ ก็จั่งสิตอนได้เนาะ เนี่ย กิ่งซี้ก็สิตอนได้เด้พี่น้อง เนี่ย กิ่งซี้ก็ตอนได้นะครับ เอาไปปลูกอะติดเลย กิ่งซี้นะครับ หลังจากที่เขาเป็นลูกเสร็จแล้วก็ตอนได้พอดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนได้หมดแล้วครับพี่น้อง นี่กิ่งซี้ แตกช่อแตกหยังออกเนาะ เอา คลิปบักม่วง มะม่วงเขียวใหญ่กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง กะฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ซอยกันติดตาม ซอยกันกดกันแชร์ ซอยกันติดตาม ผู้ที่ยังบ่ทันได้ติดตามกะเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้สวนเกษตรบ่าวนนท์แน่เนาะครับพี่น้อง กะฝากคลิปทุกคลิปเนาะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคลิปละมุด คลิปกล้วยต่างๆ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮาซอยกดติดตามแน่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ